กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ เป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ เราจะพบกับคุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลในช่วง Health Secret by ดร.อรวรรณ คุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญการรักษาแบบองค์รวมค่ะคำว่าองค์รวมที่ว่านี้เนี่ยจะนับรวมทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ ยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 องค์รวมทั้งหมดมีความสำคัญเป็นอย่างมาก วันนี้คุณหมอจะมาให้คำแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดเราติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่ไม่มีเตียงรักษาในโรงพยาบาล เราควรที่จะต้องดูแลตนเองอย่างไร น่าสนใจทีเดียวไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret เช่นเคยนะคะ กับคุณหมอกับหมออรวรรณนะคะ ก็วันนี้ก็จะมี เรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังที่หมอได้เจอกับพบกับทางสสวค่ะ ทางสสว ได้มาช่วยทำโครงการ เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ เราจะจัดเป็น2โครงการ โครงการแรกเนี่ยเรียกว่า โครงการพวกนี้เกี่ยวข้องกับโควิดนะคะ โครงการแรกจะเป็นโครงการที่จะในการ ตรวจหาติดตามและการรักษาโควิด ซึ่งเราเรียกว่า 3T 3T นะคะ T แรกก็คือ Test ก็คือว่าเราจะตรวจสอบเพื่อที่จะให้รู้ว่าใครติดโควิดไหมนะคะ อันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้ง่ายและเร็ว ซึ่งตอนนี้กำลังจะมีประกาศแล้วนะคะว่าให้ตรวจโควิด Rapid Test เองได้ที่บ้านนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มารู้จักกันว่า test พวกนี้มีอะไรบ้าง test Rapid Test เนี่ยจะมี 2 แบบค่ะ Rapid แปลว่าเร็ว นั้นตรวจรู้ผลภายใน 15 นาทีถึง 20 นาที ก็จะมี Rapid Antigen Test Antigen ก็คือหาตัวเชื้อ ซึ่งก็ต้องใช้ไม้แยงจมูกนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำได้ง่ายๆ ทำเองได้นะคะ แต่ต้องอาศัยความกล้านิดนึง คือแยงเข้าไปให้สุดนะคะ อย่าแยงแค่ผิวๆ เดี๋ยวจะไม่เจอเชื้อ แล้วก็เสียเทสเปล่าๆ แยงไปให้สุดแล้วก็หมุนนะคะ หมุนซ้ายขวา สัก5รอบ เอาออกมาข้างนี้แล้วก็มาแทงแยงเข้าไปอีกข้างหนึ่ง แล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาเนี้ยใส่ไปในเขาจะมีหลอดน้ำยามาให้ แล้วก็คนบีบีบีให้ตัวที่เราเทสเนี่ยเชื้อมันติดกับตัวน้ำยาให้เยอะสุด แล้วก็จากน้ำยานี้ก็จะมีจุกให้เราไปหยดลง ที่ test เสมอเรา test เรื่องการตั้งครรภ์อะไรแบบนี้นะคะ หยดไป 3 หยดมันก็จะขึ้นมาเลยภายใน 15 นาทีว่าเราติดไม่ติด ถ้าติดมันจะขึ้นเป็นแถบสีขึ้นมาให้ ตรงนี้ก็จะช่วยว่าเราเป็นหรือไม่เป็น 2 ก็คือ rapid antibody ก็คือการตรวจว่าอย่างเร็วว่าเรามีภูมิต้านทานโควิดไหม ซึ่งคนที่ไม่เคยติดโควิดเลยเนี่ยก็จะไม่มีภูมิเลยค่ะ เพราะการ test นี่ มันจำเพาะกับการว่าคนไข้มีภูมิต่อโควิดไหม แต่ปัจจุบันก็จะใช้น้อยลงเนื่องจากหลาย ๆ ท่านได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ก็จะ ตรวจออกมาว่า positive นะคะ ซึ่งมันจะมี IgM กับ IgG IgM ก็คือว่าเราเพิ่งติด ถ้า Ig เพิ่งติดภายในเนี่ย7วันถึง 30 วันนี้นะคะ แต่ถ้า IgG คือเกิน 7 วันไปมันจะอยู่ไปนานเลย เหมือนกับที่เราพบว่าวัคซีนให้แล้วเนี่ยแอนติบอดีขึ้นอยู่ได้นานนั่นคือ IgG นะคะ นั้นตรง test IgM IgG ก็จะช่วยประเมินคร่าวๆได้ว่าเราเพิ่งฉีดวัคซีนมาได้ผลไหม หรือว่าเราติดโควิดจริงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น rapid rapid นี่ก็ให้ความแม่นยำ 98%ก็ยังไม่ใช่ 100%นะคะ มี test ที่ละเอียดกว่านั้นก็คือเราเรียกว่า เป็น quantitative antibody test ก็คือหาปริมาณของ antibody ของเราเลย เพื่อที่จะมาประเมินว่า antibody เราสูงพอหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะ อีกอันหนึ่งที่ละเอียดสำหรับการตรวจหาเชื้อเราเรียกว่า RT-PCR อันนี้ก็มีการเป็นการแยงจมูกเหมือนกัน แล้วก็ ส่งอันนี้เข้าสู่ห้องแลบเพราะว่าอันนี้ต้องใช้กรรมวิธีใช้เครื่องมือในการที่จะ เขาจะมีการ เขาเรียกอะไรทำให้มีการแบ่งตัวเพิ่มการแบ่งตัวเป็นรอบๆ แล้วก็เช็คออกมาว่าเราติด ไวรัสชนิดบอกสายพันธุ์ได้ด้วยว่าเป็นอะไร อันนี้จะให้ความแม่นยำมากกว่า วิธีแรกที่เป็น rapid test นะคะ ผลก็ต้องรอ 24 12ถึง24 ชั่วโมง จากการ test เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ตัว รู้ว่าเราอะสถานการณ์ปัจจุบันจริงๆ เราติดหรือไม่ติด เราจะได้วางแผนชีวิตถูกนะคะ ว่าจะดำเนินยังไง ถ้าติดปุ๊บ เราควรจะทำอย่างไร ถ้าไม่ติด บางคนมีที่สงสัยเนี่ยมาตรวจแล้วไม่ติดก็ไม่ได้แปลว่า คือ test negative ไม่ได้แปลว่าเราไม่ติดนะคะ เพราะบางทีเชื้อมันยังน้อยไป วันนี้ยังตรวจไม่เจอ เขาก็ให้เว้นไปสัก 3-5 วัน ถ้ามีประวัติชัดเจนใกล้ชิดกับคนที่เป็นให้ตรวจซ้ำ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ความมั่นใจมากขึ้นว่าเราเป็นหรือไม่เป็น เพื่อที่จะป้องกันคนอื่นๆรอบๆเราต่อไปแล้วดูแลตัวเองไม่ให้ โควิดเนี่ยทำร้ายอวัยวะอื่นๆเราต่อไปนะคะ อันดับแรก test T ที่ 2 ก็คือ trace ก็คือการติดตามผลในกรณีที่เรา เป็น positive แล้วนะคะ ก็ตามผลของตัวเองก็คืออย่างที่หมอบอก เราก็ต้องคอยดูแล มีวัดอุณหภูมิ วัดออกซิเจนของเรานะคะ แล้วก็ติดตามผลไปที่เพื่อนๆ ญาติมิตรซึ่งอยู่ใกล้ชิดเราด้วยว่าให้เขาได้ไปตรวจเพื่อที่จะไม่ได้ดูแลตัวเองเช่นเดียวกับเรานะคะ อันสุดท้ายก็คือ treat เมื่อเราเจอแล้วว่าเป็นก็ต้อง treat ให้เร็วที่สุดค่ะ ถ้าเจอบวกปุ๊บก็คือทานยาเลย ก็ตอนนี้ก็คือฟ้าทลายโจรเป็นยาหลักเพราะว่าเราผลิตได้เองนะคะ <coughs> ฟ้าทลายโจรกระชายขาวนะคะ ไปจนถึงการให้วิตามินดี วิตามินซี NK cell แล้วก็ถ้าเผื่อเป็นมากอาจจะพิจารณาให้ไอเวอร์เมกตินที่ว่าที่อินเดียเขานิยมให้แล้ว curve การป่วยของเขาเนี่ยลดลงอย่างมาก ซึ่งที่ว่าเป็นยาฆ่าพยาธินะคะ ก็ทานวันละเม็ดแค่ 5 วัน ซึ่งก็อันนี้เนี่ยก็อยู่ในดุลพินิจของแพทย์ดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือการ เป็นวิธีการดูแลของช่วงโควิดระบาดเนี่ยใน 3 อันนี้ค่ะ ถัดจากตรงนี้แล้วหลังจากเรา treat ตัวเองครบ treat แล้วจริงๆ ฟ้าทลายโจรก็แค่ 5 วัน ไอเวอร์เมกตินก็ 5 วันนะคะ แต่กระชายขาวนี้ก็ 7-14 วัน ก็ถือว่าจบ หลังจาก 14 วันแล้วเนี่ยเหมือนกับเราเป็นหวัดนะคะ ก็คือหายแล้วนะคะ หายแล้วเนี่ยจะไปตรวจอีก ก็ส่วนมากไม่ต้องตรวจแล้ว เพราะถ้าตรวจก็เจอเชื้อแต่เป็นซาก ของเชื้อ ซึ่งทางกระทรวงก็คือแนะนำว่าหลังจากนั้นไป 50 วันค่ะ ซากถึงจะหมด เพราะฉะนั้นเราไปตรวจก็จะเจออยู่ดี ก็ไม่ต้องตรวจก็ถือว่าตอนนี้ก็คือให้สรุปว่าเหมือนกับถ้ากักตัวครบ 14 วันทรีตตามนี้จบก็ถือว่าเป็นผู้ที่หายแล้ว แล้วก็มีภูมิอยู่ระดับหนึ่ง ส่วนคนที่ติดแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าไม่สามารถติดซ้ำอย่างที่เราเห็นข่าว เพราะว่าภูมิของเราที่มีขึ้นมาก็จะค่อยๆตกอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ควรจะไปบูสต์ฉีดวัคซีนอีก 3 เดือนหลังจากที่เราหายแล้วนะคะ เพื่อกันการเป็น ติดเข้ามาใหม่รอบต่อไป ค่ะ ถัดจากนี้ก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่ 2 ที่ทำกับสสว คือกรณีที่ จบและ หายแล้ว แต่มี sequelae คือว่ามีผลข้างเคียงเขาเรียกว่า long COVID syndrome ก็คือช่วงที่เป็นหลังจากที่โควิดหายแล้ว แต่ว่าอวัยวะทั้งหลายเนี่ยไม่กลับคืนมาปกติ เช่นการทำงานของปอดยังคงบางคนก็สูญเสียไป วัดออกซิเจนทุกครั้งก็ยังไม่ได้สูงเหมือนสมัยก่อนนะคะ ยังเหนื่อยง่าย หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่อวัยวะอื่นไปจนถึงด้านจิตใจ เพราะช่วงที่ป่วยอาจจะแบบบางคนอาจจะ toxic มากหรือมีการสูญเสียญาติ มีการสูญเสียคนที่เรารักโดยเราไม่ได้เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิด เหล่านี้เป็น long sequelae จากโควิด ซึ่งต้องมาเยียวยากันต่อไปค่ะ เราก็ได้ทำแผนที่จะทำเรื่องเยียวยาฟื้นฟูโดย เข้ามาสู่คอร์สเป็น holistic healing ก็คือการดูแลแบบองค์รวมก็คือการให้ฝึกจิตฝึกสมาธิทำใจให้คิดบวกได้อย่างไร แล้วก็ให้อาหารที่ไปฟื้นฟู ผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยก็จะเน้นไปพวกสารอาหารต่างๆ ที่ช่วยเรื่องการซ่อมแซม แล้วก็การสร้างสเต็มเซลล์นะคะ แล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ รวมทั้งจัดโปรแกรมสันทนาการนะคะ อาจจะพาไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วย แล้วก็การที่ได้มีสังคมกับคนที่เคยติดมาแล้วเหมือนกันเนี่ย มันก็เป็นการเยียวยาที่สำคัญอย่างหนึ่งการที่เราเพราะเราเป็นมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะคะ ยังไงก็ได้คุยกับเพื่อน คุยกับคนที่เขามีปัญหาต่างๆกัน ความเห็นอกเห็นใจ ก็จะทำให้เราผ่านพ้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ดีขึ้น ก็โปรแกรมนะจะคลอดเร็วๆนี้เป็นโปรแกรม 3 วันกับ 7 วันค่ะ ขอบคุณค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ